วน นี่โดนแล้วครับท่านผู้ชม ปลาช่อน ปลาช่อนหลังฝนตกครับนี่ กัดลูกยอปินครับ ลูกยอยาง เหนียวลูกยอยางมาตกครับ นี่เลยกับปลาช่อน ไปตกนะ นี่ ช่อน ช่อนใส่ด้วย ช่อนหลังฝนตก นี่ครับ ปลาช่อนหลังฝนตก นี่ ไซส์ 3-4 ขีดได้ สวย กัดเลยเข้าไป กัดนี่เลยครับ นี่เลย ลูกยอฟินเหยื่อในตำนานครับผม ครับฝากผลงานด้วยครับสุดยอด